อยากจะบอกคนที่ทำร้านล้างรถหยอดเหรียญทุกคนเลยนะครับ ว่าอย่าไปสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้ลูกค้า ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีทั้งคนที่เป็นเจ้าของร้าน มีทั้งคนที่เป็นลูกค้านะครับ มีทั้งคนที่ใช้บริการนะครับ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย แต่ในมุมมองของความคิดเห็นค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลยที่ความคิดเห็นออกไปในแนวทางนี้ สิ่งที่ผมเจอมาก็ไม่ได้แตกต่างกัน นี่คือเหตุผลที่ผมต้องมาพัฒนาระบบแล้วก็ทำโปรแกรมเป็นของตัวเอง เพราะว่าผมไม่ชอบระบบหรือโปรแกรมที่มันสร้างเงื่อนไขให้ลูกค้า เช่น มีการหยอดเหรียญขั้นต่ำ มีการกด stop แต่ว่าเวลาไม่หยุด เวลายังวิ่งวิ่งวิ่งไป เช่น เราหยอดเงินไป 20 บาท เราฉีดน้ำไป 5 บาท เรากดหยุด หยุดแต่น้ำแต่เวลามันไม่หยุดนะครับ ไอ้ใครที่ยังมีร้านหรือเครื่องที่เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็คือไปปรับปรุงซะนะครับหนึ่งอย่าเอาเปรียบลูกค้านะครับ อย่าเอาเปรียบลูกค้า จงสร้างประสบการณ์ที่ดีร่วมกันนะครับ ลูกค้าอยากเข้าร้านเราอยู่ได้ อันนี้คือแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายนะครับ แฟร์ๆกันทั้งคนที่มาล้างคนที่เป็นเจ้าของร้าน แต่ถ้าเปิดร้านแล้วอยากได้กำไรเร็วๆ ตอนตั้งราคาตั้งเวลา ผมบอกว่า 1 บาทน่ะตั้ง 25 วิ 30 วิ ก็พากันไปเปลี่ยนเป็น 1 บาทเป็น 15 วิ 1 บาท 15 วินาทีมันฉีดน้ำแป๊บเดียวหมด มันแพง เจ้าของร้านได้เยอะ ได้เยอะในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นคุณจะไม่ได้อีกเลย เพราะคุณไปสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้ลูกค้า ผมบอกไว้เลยนะครับว่ามันไม่มีทางยั่งยืน มันไม่มีทางยั่งยืน ยิ่งเวลาผ่านไปพฤติกรรมยิ่งเปลี่ยน ยิ่งทำให้ร้าน เช่น ร้านคาร์แคร์เนี่ยเขาล้างแค่ 250 บาท ถ้าร้านคุณทำให้รถกว่าจะล้างเสร็จอยู่ที่ประมาณ 80 บาทขึ้นไปเนี่ยแพงนะครับ ถ้า 80 บาทขึ้นไปแพงนะครับ เป็นผมผมก็ไม่ล้างไปกินกาแฟแล้วก็จ้างเขาล้างดีกว่าสะอาดเอี่ยม ดีกว่าเยอะอาจจะรอหน่อย ไม่เป็นไรก็กินกาแฟรอได้ เพราะนั้นถ้าเรามาทำร้านล้างรถหยอดเหรียญมันคนละรูปแบบกับกลุ่มลูกค้าคาร์แคร์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้ลูกค้า จงทำในสิ่งที่มันแฟร์กันนะครับ เดี๋ยวว่าแฟร์มันมีอะไรบ้าง ผมจะทำเป็นหัวข้อแล้วมาเล่าให้ฟังอีกคลิปหน้านะครับ